สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับ KoTom Channel กันแล้วนะครับผมนานๆเจอกันทีนะฮะ <laughs> มาแล้วผมวันนี้นะฮะ เรามีเปิดกาชากันนะผมวันนี้วันที่16นะเป็นไงถูกหวยกันไหมทุกคน ใครถูกหวยมาเลี้ยงหนมผมหน่อยนะ <laughs> มาดูกันนะครับผมวันนี้นะฮะตู้กาชาเราจะสวยไหมนะ เราดูกันสวยเฮ้ยชุดอะไรวันนี้ โอ้มันเป็นชุด โอ้ชุดจีนจีนหน่อยว่ะออกจีนจีนว่ะ มันออกจีนจีนเลย ได้เลือด200นะฮะแล้วก็ปรับให้หมด เป็นชุดออกจีนจีนอันนี้สีอะไรสีน้ำเงินนะ อ๋อนี่สีน้ำเงิน แล้วก็มีทรงผม ผู้ชายนะเป็นแบบนี้นะ มีทรงผมผู้หญิง มีอะไรเนี่ยอันนี้อะไรกล้ามปู คลิปติดผมนะปูกุ้งนะHP 5% Max HP 5% เราตัด5ส่วนศีรษะเป็น กล้ามกุ้งนี้นะ ส่วนใหญ่มันเป็นกุ้งหมดเลยว่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหลังนะส่วนหลัง หลังกันใบนะ เป็นกุ้งอย่างนี้นะ เทศกาลกุ้งมั้งเนี่ยอันนี้หางนะหาง กล่องกุ้งนะ <laughs> เป็นกล่องกุ้งว่ะ Holy ATK 4นะฮะ damage Dark Monster 5% ไอ้นี่ดีอยู่นะฮะ ใช้ได้อยู่นะ ถ้าแบบตีกดเขาเรียกว่าอะไรนะใส่ชนแก้วนะใส่ชนแก้วแล้วก็ตีพวกบาโปงบาโปงน่าเป็นไรนะ อันนี้ใบหน้านะ ใบหน้าเป็นดวงตานะนี่สวยนี่สวยเอาไว้ให้ผู้หญิงใช้นะ สมมติได้ ATK 3ส่วนมากตู้กลางมันจะเป็นของแต่งตัวนะฮะตู้กลางเป็นของแต่งตัว move speed 3 M damage 4ไอ้นี้ก็น่าสนใจนะเป็นกุ้ง แล้วก็ของ rare นะฮะคือปีกนั่นเองนะนี่ปีกก็ดอกจีนๆหน่อยนะ นี่ ของ rare สุดนะแล้วก็ฉากนะผม อ่ะเรามาดูกันนะฮะ เราจะได้ 1% กันไหม <laughs> กดไปดิวัยรุ่น โอ้โห เราเตรียมมาเพื่อสิ่งนี้ โมลาคอยไปที2นะผมดูวันนี้จะกี่ที วันนี้กี่ทีดูกันไป3นะผมทีที่3ทีที่4นะฮะ ทีที่5เฮ้ยฉาดมาว่ะ ทีที่6เว้ยฉาดมาแล้วหนึ่งละหนึ่งฉาด ตรงผมมา ที7มินิคอปเตอร์ที8ไปคอยที9ทีที่10เฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ย ไม่มาว่ะเฮ้ย เดี๋ยว ทำเคสก่อนทำเพื่อเดี๋ยวที่ก่อน เอาดูเอาน้องแมวก่อนนะ น้องแมวน่ารักของเรา น้องแมวน้องแมว ไปไป ของไว้ก่อนนะ ที่หลังนี่ ใส่ของอะไรวะ ไปก่อนนะ <laughs> มาเรามาต่อดีกว่านะวัยรุ่น10 ทีไปแล้วนะ10 ทีไปแล้วยังไม่เห็นอะไรเลยนะ มา เริ่มอีกหนึ่งใหม่นะเริ่มอีกหนึ่งใหม่ หนึ่งนะฮะทีที่2นะผม ทีที่2นะ ผมว่าเกมมันก็เปิดมานานแล้วมันก็ยังเกลืออยู่นะ <laughs> เกมนี้มันเกมแห่งเกลือนะฮะ เกมแห่งเกลือจริงๆนะ มีที่ไหนวะเนี่ยลืมไปแล้ววะ เกมแห่งเกลือจริงๆนะครับผม ผมยังไม่รู้จะพูดอะไรเลยว่ะ <laughs> โอ้โหดูเฮ้ยหมวกมาแล้วหมวกมาแล้วไหลไหลไหลเว้ยไหล ไหลแน่ ไหลแน่ จะ10 ทีแล้วเนี่ยจะครบ10 ทีแล้วเนี่ย ทีที่9มาแล้วเนี่ย9แล้วเนี่ย10เนี่ย เฮ้ยฉาทีที่2มาว่ะ ฉา2มาว่ะ20 ทีฉาด2อันนะไว้ด้วย 20 ทีฉาด2อันนะ ใน20 ทีฉาด2อันนะ ว่าอาชีพมันไม่ชอบอาชีพเมย์เลย ไม่ชอบอาชีพเมย์ ลองเป็นพระบ้างไหมไม่เคยเป็นพระเลย เป็นพระดีกว่า เจ็บไหมนะ จุดที่สุดท้ายนะผม ของผมนะครับผม ที่ชาอีก3อัน ชาอีก3อันอยู่ไหน มึงจะไม่ให้กูได้สักเดือนเลยวะ <laughs> เดือนที่แล้วได้บอกว่าเดือนที่แล้วก็ไม่ได้นะใช่ไหม เดือนที่แล้วก็ไม่ได้นะ ได้ว่าเอาเดือนที่แล้วได้ที่อยู่ท้ายเอาหมวกผู้หญิงหมวกผู้หญิงมาผู้หญิงมา ชุดจ๋าชุดจ๋าชุดไปไหน5 ทีนะฮะเหลือ5 ที ชุดก็ยังไม่โผล่นะฮะ ฉากก็ไม่เห็นนะฮะ โอ้โหดูดีดูเขาได้กันดิ เกลือนะเกลือแบบสุดๆไปเลยอ่ะเฮ้ยฉาดมาแล้วฉาดอันที่3โอ้โหเหลือ2 ที2 ทีต้องใช้ฉาด2อันเลยนะ <laughs> 2 ทีต้องใช้ฉาด2อันเอ้ยหน่อยหน้ามาไว้นั่นมาเอาวะ ทีสุดท้ายนะผม เกมนะฮะ33 ทีนะผม33 ทีฉาดไม่มานะ33 ที ชุดไม่มานะ33 ที แรกเลย5 ทีแล้ว9 33 34นะครับผมทั้งหมด34คลิกนะ34คลิก <laughs> 34คลิกไม่มานะวัยรุ่น34คลิกนะไม่มา สุดว่ะ ของจริง <laughs> เกมแห่งเกลือนะเกมแห่งเกลือนะของจริง เกมนี้เป็นเกมแห่งเกลือนะฮะเป็นเกมแห่งเกลือ ได้3ฉากเลยเดี๋ยวก็ไปหาอีก2ฉากแล้ว ของสองกลาง เดี๋ยวว่าผมเปิด หมดละ เอ้ยนี่มี5ใบแล้วเดี๋ยวนะแม่แบบนี้อันนี้คุ้มกว่านะ มีวะ ดูนี่ก่อน ไหนก็เปิดแล้ว8ใบไม่พอตามนะ นี่จะเปิดการ์ดบอสได้ก็ได้นะ1,500อีก1,500 1,500อีก2 อาทิตย์2 อาทิตย์เปิดการ์ดบอสได้ วันนี้มันไม่รีใช่ไหม มันไม่รีใช่ไหม มันไม่รี มันไม่รี ตอนแรกคิดว่า ปิดเซิร์ฟแล้วเปิดเซิร์ฟมามันจะรีเว้ยมันไม่รี ไม่รีก็ไม่เป็นไร ไปรอบหน้าโหแต่บอสมันเยอะขึ้นเปล่าวะดีนะลงก่อนปิดเซิร์ฟ บอสมันเยอะขึ้นนะ5บอสเลยนะ1 2 3 4 5 6 7บอสอ่ะ7บอสนี่มันสุ่มปะ สุ่ม3ตัวเหมือนเดิมปะ หรือมันออกหมดเลยวะ น่าจะสุ่ม3ตัวเหมือนเดิมป่ะ โอเค วันนี้ก็ ขำๆนะ33ที ไม่ออก33ทีไม่ออก ตามนั้น เอาไว้ ค่อยแก้ตัวในไลฟ์นะเดี๋ยวค่อยไปแก้ตัวในไลฟ์ โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะผมฝากติดตามด้วยนะฮะเอาไว้เดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่นะเดี๋ยวจะมีซีรีส์ฟาร์มซีรีส์ใหม่มานะผมพอดีมันปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับผมรอติดตามด้วยนะฮะวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม see you นะฮะสวัสดีครับ